สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงมือถือรุ่น Xiaomi นะครับ มีข่าวลือว่าทาง Xiaomi นะครับมีแผนจะเปิดตัวมือถือเรือธง Mi Max สี่ ที่อาจจะมีกล้องความละเอียดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล และชิปตัวแรง Snapdragon แปดห้าห้า Plus และยังรองรับ ห้าจี อีกด้วย เนื่องจากในสมาร์ทโฟนระดับเรือธงนะครับตระกูล Mi Series ที่ใช้ตัวเลขต่อท้ายยังมีสมาร์ทโฟนเรือธงอีกรุ่นหนึ่งตระกูลอย่าง Mi Max Series นะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะมักจะมาพร้อมกับดีไซน์ที่พรีเมียมและนวัตกรรมใหม่ๆ ซึ่งปีนี้นะครับคาดว่าจะมีการเปิดตัว Xiaomi Max สี่ ให้เห็นอย่างเป็นทางการ และล่าสุดนะครับก็มีภาพเปิดเผยออกมาให้รับชมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สื่อจากต่างประเทศนะครับรายหนึ่งได้ค้นพบสิทธิบัตรฉบับใหม่ของทาง Xiaomi ที่ปรากฏให้เห็นภาพสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับความล้ำด้วยหน้าจอแสดงผลที่บางเฉียบทั้ง สี่ ด้าน ซึ่งทางด้านบนนะครับไม่มีการเจาะรูบนหน้าจอ หรือเว้นเป็นติ่งบนหน้าจอ เพื่อติดตั้งชุดกล้องหน้าแต่อย่างใด โดยหน้าจอเซ็นเซอร์ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับจะถูกฝังไว้บนใต้หน้าจอเลย บริเวณหน้าจอขอบบนนะครับ เบื้องต้นคาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ โดยมาพร้อมจุดเด่นด้านกล้องความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์สามตัว กล้องหลักนะครับ หนึ่งร้อยแปด ล้านชัวร์ๆอยู่แล้ว แล้วก็เลนส์ที่ สอง เป็นเลนส์ ultra wide สิบหก ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ สาม เป็นเลนส์ซูม optical zoom ห้า เท่า อีก สิบสอง ล้านพิกเซล ทาง Xiaomi นะครับกำลังพัฒนาอยู่ในขณะนี้มาพร้อมกับแรมที่จัดเต็มมาให้ สิบหก ล้านพิกเซล และหน่วยความจำภายในอีกหนึ่งเทราไบต์เลย โอ้โห เยอะไปไหน และหน้าจอแสดงผลอีก สอง เค อีก ค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ให้มาเยอะมาก รันระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบด้วย MIUI สิบเอ็ด หน่วยความจำเป็น ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ และแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ล่าสุดนี้นะครับ เห็นข่าวออกมาอัปเดตสเปคจัดเต็มระบบชาร์จไว คาดว่า หนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียว จะเร็วไปไหน และนี่ก็คือข่าวสารจากทาง Kirxiao ถ้าท่านชอบรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้ามีข่าวสารอัปเดตอีกเดี๋ยวผมจะนำมาลงให้เรื่อยๆ ขอบคุณมากเลยนะครับ